เอาละครับทุกคนโอนิเชียเนี่ย เอาปั๊มมาตีกูเฮ้ยอะไรวะ เอาละครับทุกคนครับสวัสดีครับนะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกม Survival RPG แล้วนะ อ่ะ ทุกคนครับคือผมมีอะไรมาสารภาพเว้ย <laughs> คือ ผมฆ่าบอสไปละ <laughs> คือไม่ผมขอโทษเว้ยคือผมแม่งลืมอัดให้ดูเว้ยผมฆ่าไงเว้ย เนี่ยผมฆ่าไปแล้วอะ แม่งลืมโอ้โหแต่เราก็ได้หีบสมบัติมาแล้วฮะ มีไหนวะ นี่เห็นไหมขุมสมบัติไง นะ มีไหน ของในตัวฮะ มีไหนวะ ผมเนี่ยผมขอโทษด้วยจริงๆเว้ย <laughs> อันนี้มันคือแบบก็คือนึกเพิ่งนึกได้อะเอ้า กูต้องอัดคลิปนี่คือกูฆ่าไปแล้วอะคือแม่งมีตัวเดียวด้วยเว้ยเนี่ยอะไรอยู่ข้างในนั้นกันนะเรามาเปิดพร้อมๆกันเลยฮะ โชคดีที่ผมยังไม่ได้เปิดกล่องเว้ย โอ้โหแม่งผมลืมอ่ะมันลืมอ่ะมันเล่นไง มันเล่นนอกรอบเนาะ เรามาเปิดเลยนะ เปิดเลย เอาได้เตี่ยเลยเนี่ย ได้เลย ได้อะไรวะ อะไรอ่ะ โอ้ ชื่อเสียง ได้เงินทองสำหรับคุณโอ้งั้นเลย ผมจะบอกอะไรนะคือเกมนี้ผมเล่นมาได้ 92% แล้วเนาะ เหมือนจะจบแล้วนะใน EP นี้นะ แม่งผมขอโทษด้วยจริงๆเว้ยคือนี่ผมผิดจริงๆอ่ะคือ <laughs> กูลืมถ่ายให้ดูเว้ย แม่งแต่ฆ่าไปแล้วอ่ะ โอ้โห คุณลุงผมให้สมบัตินะ โอ้ ขุมสมบัติแล้วอะไรวะ โอ้เจอขุมสมบัติแล้วยอดเยี่ยมไปเลยคุณคือฮีโร่มาฉลองกันเย่ เฮ้ย จบแล้วเว้ย เอ้า จบแล้วเว้ย เฮ้ย กูเพิ่งอัดคลิป นะ ขอแสดงความยินดี อะไรอ่ะ อ๋อมีภาคอื่นด้วยเออว้าว โหมดท้าทายงั้นเหรอ คุณได้ใจใช่ไหมที่จะปลดล็อกโหมดท้าทายตอนนี้ monster ให้สู้มากขึ้น monster แข็งแกร่งขึ้น คำเตือนเกมของคุณจะถูก reset ใหม่ เอาไหม เฮ้ย โอ้โหโหมดท้าทายกันเหรอ เราจะเป็น ผู้หญิงบ้างอะนะ ระหว่างที่คุณกำลังจะไปตามหาขุมสมบัติที่สับสนไปจนเข้าฝั่งนะ อ้อนี่ฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ย คุณมาเล่นจะตื่นทางกลับบ้านอ้าว งั้นเลย ลองแบบนี้บ้างสิ อ๋อนี่ต้องกดฮะมันเลื่อน เฮ้ยตอนกลางวันมีงูด้วยเหรอ โอ้ โอเคฮะ เริ่มมาเนี่ยผมก็เก็บเชอรี่เลยฮะช่วยฟืนอ๋อ เฮ้ยมีต่อด้วย อะไรวะ โอ้มันทำไมเป็นสีแดงทุกอย่างกันเนี่ย ผมลืมวิธีการเล่นมาแล้วว่ะ เดี๋ยวครับก่อน ครับดาบฮะ ทวัน5กิ่งไม้นี้ โอเคเก็บมา ตอนนี้ผมก็รับบทเป็นสาวผมทองกันนะ เราจะไปจัดการ ผมอันนี้ คือตอนนี้เกมมันจบแล้วเนาะ คุณโอ้ไม่ต่อด้วยตัวต่อหัวเขียวมันเหรอ นะ ผมคงไม่มาเล่นให้ดูฮะหมดเนี้ยคือมันจบไปละ นี่ก็แค่ให้มาแซมดูเฉยๆนะ คือคลิปมันสั้นมากเลยตอนเนี้ย บัดโท หาทวันแป๊บ สร้างดาบไหม ผลการแสดงนั้นทำให้สุขเริ่มโดยไม่ต้องอ๋อ หากิ่งไม้อีกฮะ สร้างบ้าน โอ้ตีครั้งเดียวกูแตกเลยเหรอ อ๋อโอเค ไม่อะ โอเคแล้วฮะ กินเบอร์รี่แป๊บ สร้างบ้าน ได้ยังเลย ปัดโท แม่งผมขอโทษจริงๆเว้ย นะ แม่งเอ้ยลืมแม่งถ่ายให้ดู เก็บไม้สร้างบ้าน ดีมาก ว้าว เราต้องมาตั้งบ้านตรงนี้ใช่ไหม โอเคฮะ นี่ไง ก็ไม่มีอะไรมากฮะ เถาวัลย์งั้นเหรอ อ๋อเรามีดาบแล้วนี่ เราไปสู้กับอะไรดีอะ อ๋อสลามลืมไป เปิดมาเราต้องสู้กับสลามฮะ คิดจะไหวงั้นเหรอ มาสิ โอ้เรานี่แข็งแกร่งจริงๆนะ สองทีแตก กูจะแตกละ มีสลามอะ โอ้ไลเคน โอ้คลิปมันสั้นไปอ่ะมันสั้นมากเลยเว้ย อยากจะจบแล้วอ่ะ คือลืมถ่ายจริงๆเว้ยต้องขอโทษด้วยจริงๆเว้ย นะ คือแบบ <laughs> ขอโทษจริงๆเว้ยลืมถ่ายให้นะ เอาละขอกล่าวเป็นคลิปไปเท่านี้นะคือวันนี้มาสั้นๆแค่นี้เว้ยมาเฉลยตอนจบเท่านั้นเองเนาะว่ามันเป็นยังไงนะ คือไปหาคุณลุงแล้วก็ฉลอง เย่แล้วก็จบเลยนะก็ไม่มีอะไรคลิปนี้สั้นๆนะ คือคลิปนี้แม่งไม่ต้องกดถูกใจก็ได้อะ คือแค่มาปิดจบประมาณนั้นนะ คือผมผิดเองเว้ยที่เล่นไปก่อนแล้วอะนะ สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขอกล่าวไปก่อนละผมไม่ขอไลค์อะไรละนะครับคือเป็นความผิดของผมเนาะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนละบ๊ายบายขอให้มีความสุขกับการเล่นเกมหรือการเรียนต่างๆฮะ